ที่3เนี่ยมนุษย์อาจเคยมีอยู่ในอดีตนะแต่มันถูกปิดไปโดยใครบางคนหรือว่าอะไรบางอย่างซึ่งหลักฐานไม่ใกล้ไม่ไกลมันอยู่ในนี้เองมันอยู่ในสมองเรานี่เองแหวกหลักฐานดูแหวกเข้าไปในหัวเข้าไปในสมองเนี่ยเราจะเจอกับต่อมชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าต่อมไพเนียลซึ่งต่อมไพเนียลเนี่ยนะฮะมีเซลล์อยู่ที่มันสามารถตอบสนองต่อแสงได้เขาก็เลยคิดว่าไอ้ต่อมไพเนียลเนี่ยในอดีตมันเคยใช้มองเห็นมาแล้วหรือเปล่าอาจจะเป็นอวัยวะที่ใช้มองหรือเป็นตาที่3ของมนุษย์นั่นเองซึ่งตาที่3เนี่ยมีในหลายวัฒนธรรมอย่างเช่นวัฒนธรรมฮินดูนะฮะที่เชื่อว่าตาที่3เนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดแห่งญาณเพื่อเปิดปุ๊บจะได้เห็นความจริงของโลกใบนี้หรือแม้กระทั่งอียิปต์เนี่ย ในภาพสลักดวงตาแห่งฮอรัสเนี่ยก็เหมือนมีการใส่ต่อมไพเนียลเนี่ยเข้าไปด้วย ชาวกรีกเองก็เล่าว่ายักษ์ไซคลอปเนี่ยอาจจะมีดวงตาที่3อยู่นะฮะทำให้ดวงตาที่3มันเติบโตและอีก2ดวงเนี่ยมันหายไปเป็นวิวัฒนาการมันเป็นเรื่องน่าแปลกว่าทำไมในหลายวัฒนธรรมเนี่ยถึงมีการพูดเรื่องต่อมไพเนียลหรือว่าตาที่3เนี่ยมันน่าสงสัยและที่ว่าต่อมเนี้ยมันถูกปิดไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะคือนักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาต่อมไพเนียลแล้วก็พบว่าไอ้ต่อมไพเนียลเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงานสักเท่าไหร่เลยหรือในบางกรณีเนี่ยมันแข็งตัวจนไม่สามารถทำงานได้แล้วนะฮะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมพบว่าฟลูออไรด์ในน้ำประปาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต่อมไพเนียลเนี่ยมันฝ่อมันเสื่อมครูต่อมนี้มันเสื่อมจากธรรมชาติหรือว่ามีใครวางแผนทำให้มันเสื่อมหรือเปล่าเช่นเอเลี่ยนนะจะได้ไม่ต้องคิดกันบางคนเนี่ยบอกว่าคนที่นั่งสมาธิแบบระดับสูงมากจะสามารถมองเห็นโดยไม่ใช้ตาเขาก็เชื่อว่าไอ้ต่อมไพเนียลเนี่ยแหละมันออกไปรับรู้ภาพรับรู้อะไรต่างๆให้คนนั่งสมาธิเนี่ยรู้รวมถึงการฝันที่แม่นยำแล้วก็การเห็นภาพต่างๆที่มันตรงเป๊ะจากในฝันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการทำงานของต่อมไพเนียลถ้ามนุษย์เคยมีตาที่3อยู่จริงทำไมตาที่3ถึงหยุดทำงานหรือถูกปิดไปเรื่องนี้น่าสงสัยมากหรือว่าความจริงบางอย่างมันไม่ควรเปิดเผยที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะไม่ต้องเชื่อก็ได้ฟังเอาสนุกสนุกนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์กด favorite เป็นกำลังใจวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย